กาโนรักคุณสวัสดีครับผมเภสัชกรณัฐวัฒน์จิโรจน์พงศ์ครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของเด็กๆทำไมเราต้องคุยกันเรื่องเด็กๆเพราะว่าเด็กเป็นกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มครับที่จะมีปัญหาสุขภาพเยอะมากโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันคุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางคนบอกสมัยก่อนนะเราเติบโตมาคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยเติบโตมาอาหารการกินก็ไม่ได้มีอุดมสมบูรณ์มากแต่ทำไมเขาแข็งแรงนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาอยู่กับธรรมชาตินะสูดอากาศที่บริสุทธิ์ทานอาหารที่ค่อนข้างจะมีสารพิษตกค้างน้อยนะครับคราวนี้นั่นก็คือเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะในเด็กกับนมวัวบางคนบอกเป็นเรื่องปกติมากเลยเพราะว่าในอเมริกาก็เลี้ยงลูกด้วยนมวัว <laughs> นะครับหลังจากที่อาจจะคุณแม่บางคนอาจจะนมน้อยน้ำนมน้อยไม่สะดวกหรือว่าลูกไม่ยอมกินนมอะไรก็ตามแต่ก็มีผลิตภัณฑ์นมทดแทนสำหรับนมมารดาขึ้นนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกาโนเอ็กเซลบางคนบอกเอ๊ะเกี่ยวข้องยังไงกาโนเอ็กเซลมีนมขายเหรอเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าแนวความคิดของพวกเรานั้นก็คือนะเราไม่แนะนำให้เด็กน้อยนะครับเด็กแรกเกิดกินนมวัวบางคนบอกว่าอ้าวแล้วมันไม่ดียังไงอ่ะมันมีโปรตีนสูงนะนะครับแล้วเด็กน้อยก็ต้องการแคลเซียมในน้ำนมก็มีแคลเซียมผมไม่เถียงเลยครับทุกเรื่องที่คุณรู้มาเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแต่คุณต้องเข้าใจว่ากรรมวิธีในการผลิตน้ำนมวัวจากแม่วัววัวพันนมเนี่ยในสมัยนี้กับเมื่อสองร้อยปีที่แล้วมันไม่เหมือนกันนะวัวสมัยเมื่อสองร้อยปีที่แล้วมันก็กินหญ้ากินอะไรของมันไปตามเรื่องแล้วเวลาที่เรากินน้ำนมวัวดื่มน้ำนมวัวเนี่ยมันก็จะมีความที่บริสุทธิ์แต่ว่าวัวสมัยนี้เวลาเขาเลี้ยงเขาจะใช้อาหารเหลวฟีดมันให้มันกินกินเยอะๆเพื่อที่ว่านมจะได้ออกมาเยอะๆแล้วก็รีดนมให้ได้ปริมาณมากๆพอรีดมากๆนมหัวนมวัวมันก็จะเป็นแผลนะบางทีก็จะมีการให้ยาแอนติไบโอติกนะครับยาฆ่าเชื้อยาอะไรต่างๆมันก็มีโอกาสนะที่จะตกค้างดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตมีคนเก็บข้อมูลเก็บสถิตินะฮะในต่างประเทศนะครับเขาก็มีคนทำเขาบอกว่าเด็กที่กินนมวัวเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือเป็นโรคภูมิแพ้บ่อย เป็นโรคเกี่ยวกับฮอร์โมน เกี่ยวกับเนื้องอกพวกนี้เจอได้บ่อยกว่าสมัยก่อน และที่สำคัญกระดูกก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเด็กสมัยก่อนที่ไม่ได้กินนมมากมายอะไรเท่าเด็กสมัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่ใครก็ตามแต่เคยมีความมั่นอกมั่นใจนักหนาว่ากินนมแล้วกระดูกจะดีนะครับ จะอย่างงู้นอย่างนี้มีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียเลยเนี่ย คุณไปคิดใหม่นะครับ ใช้คลิปนี้นะครับ เป็นตัวหาข้อมูลนะสามารถที่จะ search เพิ่มเติมได้อีก หรือว่าถ้าขี้เกียจ search ก็ฟังในคลิปนี้ก็ได้นะครับ ก็จะนำเสนอแต่เฉพาะเนื้อหาสาระนะเพราะฉะนั้นนมวัวก็บริษัทไม่แนะนำนะครับที่จะให้เด็กดื่ม คราวนี้เราจะแก้ปัญหายังไงอะนะถ้าเกิดไม่ให้เด็กดื่ม เดี๋ยวรอดูตอนท้ายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอนำเสนอน้องพอชน้องพอชคนนี้ที่คุณกำลังดูอยู่ใน จอที่เห็นอยู่ตอนนี้แหละนะครับน้องพอสเนี่ยเป็นเด็กที่เป็นเคสริดสีดวงทวารที่ท้องผูกเหตุผลที่น้องท้องผูกเนี่ย เราสืบทราบมาว่าคุณแม่น้องไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ให้นมลูกสักเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นก็แก้ปัญหาด้วยการให้น้องพอสเนี่ยดื่มนมวัวทดแทน น้องดื่มเป็นประจำแต่หลังจากนั้นครับเขาเริ่มสังเกตว่า น้องพอสถ่ายไม่ออก ถ่ายยากเวลาจะถ่ายแต่ละทีนี่ก็คือเจ็บก้นนะครับเพราะว่าอุจจาระมันแข็งแล้วก็เวลาถ่ายออกมาแล้วก็จะเป็นสีที่เขาบอกว่ามันก็จะเหมือนกับเป็นสีเทาๆลักษณะแบบนั้นคือดูรู้ว่ามันมาจากการที่เด็กกินนมวัวทีนี้ในเด็กน้อยขนาดนี้ <laughs> ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่เราก็บอกว่า กินผักผลไม้กินอาหารที่มีกากใยจะได้ช่วยถ่ายถูกต้องครับแต่เด็กน้อยขนาดนี้บางทีผักเขาก็ยังกินไม่ค่อยได้เยอะใช่ไหม กินได้ไม่กี่ชนิดมันก็ไม่เหมือนกับผู้ใหญ่ที่เราจะสั่งว่าคุณต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้ดูแลตัวเองให้ดีแบบนั้นแบบนี้นะครับเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าพอชเนี่ยก็จะดื่มแต่นมวัวแล้วก็ทำให้ท้องผูกอุจจาระแข็งถ่ายลำบากนะทีนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้ตำรับยากาโน่ในการแนะนำน้องพอชนะครับเรื่องตำรับยานี้ใน เทปนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นเพราะว่าเราก็เคยได้นำเสนอไปแล้วนะครับแต่ว่าเราจะเน้นจุดในเรื่องของนมวัวนะครับส่วนวิธีการในการใช้ตำรับยาของน้องพอชคุณก็ดูได้จากในในข้อมูลตรงนี้นะครับที่ขึ้นไว้ให้นะครับ นะแล้วก็น้องพอสก็จะมีการใช้น้ำชากาโน่อย่าลืมนะครับน้ำชากาโน่เนี่ยถ้าใครเป็นริดสีดวงทวารหรือว่าตกขาวสามารถที่จะใช้แช่นั่งแช่ได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีทำทุกวันมันจะช่วยให้อาการตกขาวที่เป็นบ่อยๆเนี่ยคือดีขึ้น นะโดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อยา ยาต้านเชื้อราหรือว่ายารักษาเกี่ยวกับพวกตกขาวพวกนี้เลยแล้วก็ในส่วนของริดสีดวงทวารเนี่ยน้ำชามันมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบการเป็นแผลช่วยสมานแผลเพราะว่าบางคนเวลาที่เขามีก้อนริดสีดวงมันอาจจะมีทั้งภายในที่มองไม่เห็นแล้วก็มีภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายแล้วเนี่ยอาจจะมีเลือดออกหรือว่าเจ็บก็คือเกิดแผลเกิดขึ้นเวลาที่เรานั่งแช่น้ำชาหรือว่ายิ่งดื่มน้ำชาบ่อยๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้เซลล์เซลล์หรือว่าหลอดเลือดเซลล์ที่หลอดเลือดนั่นแหละนะครับช่วยในการซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นนะครับยิ่งคุณกินเห็ดหลินจือเป็นประจำก็จะมีผลในการซ่อมแซมตัวเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเป็นสิ่งที่เราน่าจะจำไว้นะครับแล้วก็เอาไปแนะนำคนอื่นที่เขากำลังมีลูกอ่อนก็ยังได้นะครับทีนี้วิธีการแก้ไขปัญหาถ้าไม่กินนมแม่ คืออาจจะกินไม่ได้หรือไม่มีเวลาให้กินแล้วก็นมวัวก็ไม่แนะนำอีกแล้วทำอย่างไรล่ะนะบริษัทมีข้อเสนอว่าสามารถใช้รากหลินจือนะครับนะรากหลินจือหรือก็คือตัว เอ็กซ์เลียม ของเราใช้ผสมน้ำสุกอุ่น น้ำสุกที่เราทำให้มันเย็นแล้วอ่ะนะครับแล้วก็ผสมกับรากแล้วก็ให้เด็กน้อยนั้นดูดก็ได้ นะครับในรากหลินจือก็จะมีสารที่เป็นประโยชน์ต่างๆมากมายเขามีการตรวจองค์ประกอบในรากแล้วก็เจอ กรดอะมิโนบางตัว นะซึ่งใน มันมีแต่เจอเจอแต่ในนมแม่นะครับแต่ว่ามันเจอในเอ็กซิเลียมของเห็ดหลินจือด้วยนั่นก็คืออิสติดีนนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่ น่าทึ่งเนาะธรรมชาตินะครับมีด้วยแล้วก็ในรากหรือว่าในเอ็กซิเลียมเนี่ยมันจะมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่เราตั้งชื่อไว้ให้เป็นเกียรติกับเห็ดหลินจือเพราะมันเป็นโปรตีนที่พบในในตัวเอ็กซิเลียมของหลินจืออย่างเดียวเรายังไม่เจอที่อื่นนั่นก็คือ แอล แซด แปด นะข้อมูลตรงนี้เราก็ลิงก์ไปดูได้ในข้อมูลเรื่องรากเรื่องสารออกฤทธิ์ทางยาต่างๆนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมก็ให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของเอ่อเน้นไปที่นมวัวกับเด็ก นะวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ถ้าเกิดไม่กินนมวัวก็ให้กินรากแทน นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีลูกน้อยนะหรือว่าอยากจะแนะนำเพื่อนฝูงต่างๆญาติมิตรพี่น้องที่เขากำลังมีลูกอ่อนนะก็สามารถแนะนำบอกต่อกันได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา <laughs> นะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราหรือเข้ามาเยี่ยมชมกันที่บริษัท กาโน เอ็กเซล เอ็นเตอร์ไพรส์ นะครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงษ์ลาไปก่อนและเราจะพบกันใหม่เรื่อยๆครับสวัสดีครับ